สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับวันนี้ติไงจะใครละ ก็วันนี้ก็เป็นวัน ที่สิบสี่กุมภาหรือที่หลายคนเรียกว่าวันวาเลนไทน์ นี่นี่เราก็มีดอกไม้ เป็นดอกกุหลาบหนึ่งดอก เราจะเอามาให้กับสาวกกตูมซึ่งกุดอกกุหลาบเนี่ยเราก็ฝากน้องช่องแปดน้องแนนช่องแปดซื้อมานะครับก็คือ แต่พอน้องแนนเอามาให้เนี่ยเราก็เอาตังค์ให้น้องแล้วแต่น้องบอกไม่เอาหรอกพี่เพราะว่าที่เนี่ยดอกไม้ที่เนี่ยมันถูกกว่ากรุงเทพมากๆเลยก็เลยน่าจะประมาณดอกละไม่เท่าไหร่มั้งครับหนุ่มก็คือแต่น้องก็ไม่เอาน้องก็ให้เราเอามาให้กับสาวกกตูมแล้วเนี่ยเราก็กำลังเอามาให้เห็นไหมครับว่าความรักของเราเนี่ย มันไม่มันความรักของเรามันไม่ได้อยู่ที่การลงทุนครับผมแต่มันอยู่ที่การลงแรง ครับผม ก็จะเอาดอกไม้ไปให้ สาวกกตูมไม่รู้ตื่นยังนะ ตื่นยังอ๋อนี่นี่ตอนนี้เราก็มาแล้วนี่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 ข้าวเหนียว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  ทำทำเร็ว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  เนาะ ไม่รู้ ไอ้งอนยังอ่ะ ดีแล้วนะ นุ นุ หรือ พี่ วันนี้ก็เป็นควันหลงวาเลนไทน์นะครับผมวันนี้หลังจากเมื่อวานเขางอนเราที่ว่าเรื่องที่ว่าเราใส่กางเกงบอลเสื้อบอลไปเดินไปซื้อกาแฟแล้วไม่ใส่กางเกงในเขาก็จะงอนเราคนแบบว่าเขาโกรธเรามากเลยวันนี้เป็นควันหลงวาเลนไทน์วันนี้เขาหายโกรธเราแล้วครับตอนนี้ตอนนี้เขาก็กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย หู แตงเล็กจังเลย อะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามติไงจะใครละด้วยนะครับผม อันนี้หน้าก็ยังไม่ล้างเนาะฟันก็ยังไม่แปรง ใครเน่าวะเนี่ย
อุ้ยกลัวกล้องนี้ ไอ้สึไอ้มีก็แอปที่มันมีสีสวยๆกว่านี้มีไหม
เนี่ยหน้าสดนี่ไงดู
เออสด
เนี่ยมีหลายคนนี่นี่มีหลายคนเขาเขาเข้ามาดูแล้วเขาบอกว่า
ไม่เออ
ตรงเนี้ยเป็นคางทูมหรือเปล่า ตรงนี้เป็นคางทูมจริงๆแล้วเป็นอะไรครับ อ๋อเหนียง อ๋อไม่ใช่คางทูมครับอันนี้คือเหนียงนะครับนุกก็จะเห็นว่าแม่แม่ ตูมครับ นี่แม่ แม่กำลัง ทำแกงเขียวหวานเด็กอยู่ เขียวหวานเอาเขียวหวานไก่เอาไปเลี้ยงเด็กเขียวหวานไก่เอาไปเลี้ยงเด็ก
เขียว